การเล่นทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้เล่นนะคะ อย่าลืมรับชมพร้อมกับวิจารณญาณของทุกคนด้วย ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีในเช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่ว่าวันนี้แอดใหม่จะมาแนะนำทริคที่เราจะใช้เล่นในวันที่ สิบสอง ก็คือวันนี้นะคะ แต่เป็นผลของวันที่ สิบเอ็ด ในช่วง ในรอบท้ายๆนะคะ สิบถึงสิบห้า รอบ สูตรนี้นะคะ ถ้าเราไม่คิดมากเกินไปนะคะ มันก็ไม่ยากนะ ไม่ยาก ซึ่งสูตร เล่นพิกัดสองตัวนะคะ เพื่อนๆลองเช็คดูกับสูตรของแอดใหม่ก็มีอยู่ หลายสูตรเหมือนกันนะคะ ที่เราจะจับเลข สองตัว แล้วก็นำไปเล่นรูดสิบเก้าประตูบน นั่นก็คือพิกัดสองตัวนั่นเองนะคะ คือถ้าวันไหนเราเครียดนะคะ เราก็ต้องยอมรับเลยว่า เรามองเลขยังไงมันก็จะสับสนเนาะ มันก็จะสับสนจริงๆ แต่ถ้า มันผ่านไปใจเรานิ่งขึ้นนะคะ เรากลับมาดูเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตว่าเลขมันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ อย่างเช่นเลขพี่น้อง แปดเก้าเนี่ยเป็นเลขพี่น้อง เราก็แค่เล่นตัวเดิมค่ะ เล่นตัวเดิม แปดเก้า ก็มา เห็นไหมคะ เด้งด้วยเนาะ อ่า ต่อไป หนึ่งศูนย์ พี่น้อง หนึ่งศูนย์ นะคะ ให้ดูเฉพาะเลขบนเท่านั้น ถ้าจะเล่นพิกัดบน พิกัดล่างเนี่ย ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะมาห่างๆกัน คือตัวเลขจะไม่ค่อยซ้ำกันมาก แต่ว่าตัวบนโอกาสที่จะเดินดีมีมากกว่า นะคะ หนึ่งศูนย์ ก็เข้านะคะ ตอนนี้แอดใหม่มาดูสถิติย้อนหลังให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วเลขมันก็ ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด เพียงแต่ว่าเวลาที่เราลงทุนแล้วเรา อ่า ไม่ถูกนะ พอเราตามแล้วเราไม่ถูกเราเปลี่ยนตัวใหม่ปุ๊บตัวเก่าออก แต่พอวันเวลาผ่านไปนะคะ เราลองมานั่งเช็คดู นี่คือสี่ห้านะคะพี่น้อง สี่ห้ามารอบไหนมารอบสี่นะคะ เข้าที่ห้า เลขสองตัวอย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะเข้าไปถึงรอบที่ ห้าได้เลยนะคะ อ่า แอดใหม่เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ หกเจ็ด ไม่ได้เช็คก่อนนะคะ แล้วก็แค่ดูว่าเจอพี่น้องเราก็ สุ่มดูนะ ก็หกมานะคะ หนึ่งศูนย์ ก็ศูนย์มาเนาะ เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้เลขพี่น้องค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็มานะคะ เจ็ดแปด เจ็ดก็มานะคะ เจ็ดแปดเก้า ก็แปดมานะคะ ทีนี้เรามาดูเลขในรอบท้ายๆที่แอดใหม่บอกว่ามัน มันจะนำมาใช้เล่นของวันที่ สิบสอง ได้อย่างไรนะคะ แอดใหม่ให้ดู อันดับแรกนะคะ เราลองเลื่อนมาดูสักรอบ เจ็ดสิบห้า ก็แล้วกัน รอบ เจ็ดสิบห้า เราเล่นพี่น้องได้ไหม ถ้าเรามาดูสถิติเพื่อนๆดูนะคะ รอบ เจ็ดสิบห้า พี่น้องคือ สองหนึ่ง สองหนึ่ง มาไหมคะ ห้ารอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง ยังไม่มาเลยนะคะ ต่อไปมาดูรอบที่ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วิธีการเช็คคือ สาม สี่ สาม สี่ มาไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ พี่น้องก็ยังไม่มา แสดงว่าในรอบท้ายๆสูตรมันจะเริ่มเปลี่ยนจากของวันที่ สิบเอ็ด ละ ถ้าเราสังเกตว่าเราจะจับจากเลขพี่น้อง คือเลขพี่น้องตัวไหนมาเล่นตัวเดิม ง่ายที่สุดนะคะ ก็เราลองต้องเช็คสถิติดูก่อน แต่นี่รอบท้ายๆในห้ารอบนี้คือ สาม กับ สี่ ไม่มาเลยเนาะ อ่ะทีนี้ในเมื่อพี่น้องไม่มาเราก็ต้องมาดูว่าเราจะใช้เลขอะไรดี ซึ่งวันนี้นะคะ แอดใหม่ก็สังเกตแล้วว่าตัวเลขที่ อ่า เอาตั้งแต่รอบนี้ก็ได้นะคะ ที่มันเดินดีนะคะ ก็คือเลข อ่า เลขพี่น้องนะคะ กับแอดใหม่เรียกลูกพี่ลูกน้องเนาะ บาง บาง แอดก็อาจจะเรียกว่าเลขกิ๊กนะคะ แต่แอดใหม่คิดว่ามันเป็นเลข มันจะมีเลขผัวเมียกับเลขชู้นะคะ แอดใหม่ก็เลยให้เป็นเลขพี่น้อง คือเลขพี่น้องเนี่ยมันจะมาติดกันแบบนี้นะคะ ก็จะ มีเลขลูกพี่ลูกน้องคือเลขที่มันอยู่ก่อนหน้า และอยู่ถัดไปหนึ่งลำดับ นั่นก็คือสองกับห้านะคะ สองกับห้าเข้าไหม เข้าที่ห้านะคะ ต่อไป หกกับห้านะคะ เลขที่อยู่ก่อนและหลังนะคะ เจ็ดกับสี่มาไหมคะ เจ็ดมาเห็นไหมคะ โอเค เราเช็คสถิติสองรอบแล้ว เราคิดว่าเลขเนี้ยมาแน่นอน เป็นเลขลูกพี่ลูกน้องกับเลข พี่น้องนะคะ หกเก้า หกเก้า นี่คือเลขที่ให้หัวกับท้ายมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เลขตรงกลางในการนำไปเล่น เจ็ดกับแปดมาไหมคะ มาลากแตกด้วย อ่า โอเค เราเช็คสามสูตรนี้เดินดี เรามาดูรอบท้ายๆค่ะ ว่ามันมีชุดไหนที่มันค้างบ้างในห้ารอบ คืออย่างที่บอกว่า วิธีการเล่นก็คือ ตัวเลขมันอาจจะมี โอกาสเข้าได้ถึงรอบที่ห้า เพราะฉะนั้น เราก็ต้องย้อนกลับไปดูห้ารอบก่อนหน้ารอบที่หนึ่งนะคะ ว่าชุดไหนที่ยังไม่มามีไหมเนาะ จากสูตรที่ให้วันนี้ นะคะ นั่นก็คือสูตรพี่น้องกับสูตรลูกพี่ลูกน้อง ที่รอบท้ายๆก่อนนะคะ แปดสิบสามถึงแปดสิบแปด ชุดนี้มันจะเป็นเลข ที่มีตัวเลขเว้นเป็นเลขชุดพิเศษอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่แอดใหม่เคยให้ตามก็คือ ถ้าเห็นเลขชุดนี้มาเนี่ย มันจะมีตัวเลขเดี๋ยวทิกขึ้นให้ที่ด้านข้างนะคะ ถ้าเห็นตัวเลขที่มา อ่า เป็นเลข ลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นเลขลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งจะเรียงกันได้ สาม หก เก้า สอง มีเลขสี่ตัวนี้ สาม หก เก้า สอง ถ้าเห็นในสี่ตัวนี้มาสลับตำแหน่งกันก็ได้ อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ หก เก้า หก เก้า เราก็จะรูด สาม กับ สอง นะคะ นำตัวที่มันไม่มานั่นแหละ อีกสองตัวไปเล่นนะคะ แต่ถ้ามันมา สาม หก เก้า อย่างเช่นในรอบที่ แปดสิบสาม นะคะ เราก็ต้องจับสองชุด นั่นก็คือ เราจะจับได้กับชุด สาม หก ก่อน พอ สาม หก เราต้องเล่น เก้า กับ สอง ก็มารอบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาจับ หก กับ เก้า ก็จะเล่น สาม กับ สอง เหมือนกันนะคะ ก็เข้าที่ สาม ตัวเดิมเนาะ เข้าที่ สาม ก็คือเราจะจับ สอง ชุด อันนี้คืออีกทริคหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า ถ้าเห็นเลขที่มันมาเว้นระยะห่างกัน อย่างเช่น สาม กับ หก เนี่ย มันจะเว้นกันที่ สี่ กับ ห้า นะคะ สี่ กับ ห้า สี่ กับ ห้า เข้าไหม มาเช็ครอบท้ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ กับ ห้า ไม่มานะคะ ถ้าเราเจอเลขชุดที่มาเรียงกัน สาม ตัวแบบนี้ ให้เรา จับจุดเล่นก็คือเลข สาม หก เก้า สอง สี่ ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ถ้ามันมาพร้อมกันนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ มาดูรอบท้ายๆบ้าง แปด หนึ่ง ค่ะ แปด หนึ่ง มันจะเว้น เก้า กับ ศูนย์ เก้า กับ ศูนย์ มาไหมคะ มาเนาะ ต่อไปค่ะ เจ็ด แปด ค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ เจ็ด กับ แปด ที่ยังไม่ออกผล ขออภัยค่ะ เจ็ด กับ หก ที่ยังไม่ออกผล เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะ เดี๋ยวมาดูในรอบที่ เก้าสิบ แปดสิบเจ็ด นะคะ เก้าแปด เก้าแปด เนี่ยให้พี่น้องมา เราก็ต้องเล่นหัวและท้าย ก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ ก็ เจ็ด มาในรอบนี้ นะคะ ต่อไป เจ็ด หก เจ็ด หก ปิดท้ายที่รอบนี้ เจ็ด หก หัวท้ายก็จะเป็น แปด กับ ห้า เพราะฉะนั้นใน ห้า รอบแรกที่เราจะเล่นก่อนเป็นชุดแรก เนื่องจากว่าไม่มีตัวเลขชุดอื่นๆเลยมา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเล่นในชุด ห้า แปด กับ แปด ห้า นะคะ นำไปรูดบน สิบเก้า ประตู หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้สูตรนี้แหละค่ะ เช็คสถิติก่อน หก รอบแรกนะคะ ถ้าสูตรเดิน สูตรนี้เดินก็สามารถลงทุนต่อไปได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้แอดใหม่ก็ฝากเทคนิคให้กับเพื่อนๆในการลงทุน ก็อย่าไปลงทุนเยอะค่ะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในตัวเลขแบบนี้ เล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ ลงทุนหนึ่งบาท เล่นไปสามสิบแปดบาท เราก็ได้กำไรที่หกสิบสองบาทแล้วนะคะ เราก็รอจังหวะเลขชุดแบบนี้มาเล่นสักห้ารอบเนาะ เราก็ได้ละสามร้อย สี่ร้อยบาท นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไป นะคะ การเล่นเป็นวิจารณญาณของผู้เล่นด้วยส่วนหนึ่ง แอดเป็นเพียงผู้ให้แนวทางจากผลที่มันออกมาแล้วเท่านั้น สูตรจะเดินหรือไม่เดิน นะคะ กำหนดไม่ได้ บางทีเราคิดว่าสูตรกำลังเดิน เราก็ลงไปทุ่มไปนะคะ ปรากฏว่า เจอเลขไหลทันทีสูตรจะดับนะคะ ถ้าเจอเลขไหลเมื่อไหร่สูตรดับ จนกว่าจะหยุดไหลแล้วสูตรจะเริ่มมาทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ตัวที่มันอั้นอยู่ เนาะ ยังไงก็ ถ้าคิด ถ้าคิดว่ามาทางนี้ถูกก็ลงทุนต่อไปเลยนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ